พี่จีค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ พี่ก็คงจะ อ่าพูดถึงกันนะมนตรีพี่ก็คงจะ วันนี้คงไม่ได้อยู่บ้านไง เดี๋ยวอ่านไม่แน่หรอก เดี๋ยวพี่ไปไปมามาให้ลูกไปแทนบ้างอะไรบ้างเนาะ มันไม่สบาย มันไม่สบายด้วยถ้าขึ้นก็วิ่งบ้านเพื่อนไม่ทัน ใช่ใช่ใช่ เธอพูดถูก แล้วล่ะ เพื่อนติ๊ก เธอต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เธอต้องแบบยังไงอะพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน ยิงติ๋วจุ๊บจุ๊บมากๆ เดี๋ยวทนายวีอาเจียนอีก <laughs> เดี๋ยวทนายวีไล่ก่อนอีกไล่ก่อนพี่ไอ้ <laughs> ทนายวีกำลังขึ้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ ขนาดช่วงนี้ขนาดมันมันอากาศมันเย็นใช่ไหมล่ะ หายใจก็ดูสิน่ะ หายใจก็ไม่ค่อย ไอ้นั่นเท่าไหร่หรอกหายใจแบบ ไม่โล่งเท่าไหร่หรอกไง เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเอ่ออะไรมาดมอ่ะ อันเป็นประจำของเราอ่ะสาระแหน่ใบสาระแหน่ตัวผู้อ่ะใบสาระแหน่ อันใหญ่ๆอ่ะ มาดมมันโล่งไหมนะเออเราไม่ต้องดมอะไรดมสาระแหน่แหละ ชายกระท่อมพินแคนชายน้อยสวัสดีครับจากกระท่อมพินแคนเนาะ กระท่อมพินแคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว น้องคุณไม้พี่ว่าให้ประแจไปแล้วนะเมื่อกี้ทำไม ไม่มีเนาะ เดี๋ยวกระท่อมพินแคนอยู่ไหนเนาะ โอ้โอ้นี่นี่ เพิ่มเป็นผู้ดูแลเนาะ ปูปูปู ขอบคุณนะคะ ปูไม่ขึ้นใช่ไหมเราไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรหรอกเด้อเราขึ้นซาวนาทีเองเพิ่มเป็นผู้ดูแลเนาะ มันจะซาวแล้วล่ะอีกสามนาทีก็จะซาวแล้ว ฟังเสียงนกเสียงกาดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตลาดก็ ถ้าเราเปิดเกิดไปตลาดเราเราไลฟ์ที่ตลาดเราเคยไลฟ์มาแล้วเรา ไม่ค่อยโอเคกับนี่เลยเหลืองมั่งอะไรมั่ง คนก็พูดเสียงดังหรือไม่ใช่เราพูดเสียงดังก็ไม่ใช่เราเขาพูดกันไม่เพราะหรืออะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคลิปเรายังตัดออกได้ใช่ไหม นั่นแหละ ปูปูคนโสดรายวัน <laughs> จากพี่อ้าย <laughs> แม่ปูค่ะจากแมวยิ้มแมวเยิ้มแมวแย้มนะคะ เนี่ยขนาดนั่งตรงนี้หมวกก็ใส่แล้วนะคุณมนตรีพี่ก็ใส่หมวกแล้วนะ ยังหายใจไม่ทั่วไม่นี่เลยขัดจมูกอยู่มัน อากาศเย็นๆก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า เราก็ อายุเยอะแล้วอ่ะจะให้เป็นเหมือนเด็กๆไม่ได้หรอก เด็กน้อยอ่ะเด็กกำลังวัยรุ่นอะไรเงี้ยไปทางไหนเราก็ต้องดูแลตัวเองคุณมนตรีจะให้พี่เดินลัดเลาะเขาไปหาเอสอิสระนะคงไม่ไหวหรอก เด็กๆก็ไม่ได้ไปส่งนะโรงเรียนก็ไม่ได้เปิดโรงเรียนก็ไม่ปิดเออถ้าโรงเรียนปิดอะเด็กๆเขาหยุด นั่นแหละแล้วลูกก็ไม่ได้ ลูกก็ไม่มาไม่ได้ลูกอยู่นู่นที่เชียงใหม่มาไม่ได้ไม่มีใครไปส่งเลยโอ้อยากไปแท้ มูลอุ้ยปุ้ยสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะรอดูก่อนครับบ้านดวงตะวันว่าจะชนกับใครหรือเปล่า ต้องชนด้วยเหรอ บ้านดวงตะวันน่ะน้องเขาไม่ขึ้นแล้ว ชายน้อยไปเอา ลูกกระตาเอาลูกกระหูไปไว้ไหนเนี่ยน้องเขาบอกเขาไม่ขึ้นแล้ว เขาจะขึ้นเขาจะขึ้นแต่ชบา อืมมูลอุ้ยปุ้ยสวัสดีครับจากชายน้อยเนาะน้องปูสวัสดีครับจากมูลอุ้ยปุ้ยเนาะมูลอุ้ยปุ้ยสวัสดีจ้าจากเพื่อนจากเพื่อนติ๊กเนาะคุณมนตรีสวัสดีค่ะจากปูปูเนาะแม่ไก่สวัสดีค่ะจากแมวแย้มแมวเยิ้มแมว สารพัดแมวเอาปูปู <laughs> พี่ผู้กองสวัสดีค่ะจากปูปูเนาะห้าขวบเองพี่จี <laughs> ว่าดวงตะวันเดี๋ยวเถอะ น้องมนตรีสวัสดีครับ จากมนอุ้ยปุ้ยเนาะคุณชายใหญ่สวัสดีจ้า จากยายน้องอีคิวเนาะยายน้องไอรินก็ไม่โอเคแล้วใช่ไหม หนูจะพยายามนอนนะพี่ลื่นหนูจะพยายามนอนนะ